วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมขั้นตอนการติดตั้งนะคะ ชุดแต่ง Drive หกแปด นะคะ ที่ใส่กับรถ MG ห้า นะคะ เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือการติดตั้งนะคะ แล้วก็น็อตนะคะ แล้วก็บัตเก็ตข้างนะคะ ประกอบบัตเก็ตข้างนะคะ เข้ากับสเกิร์ตข้างของตัวรถนะคะ ก็ใช้อุปกรณ์น็อตที่ให้มานะคะในชุด ก่อนที่จะนำสเกิร์ตข้างติดเข้าไปนะคะ ก็ทำความสะอาดพื้นผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองทาบเข้าไปดูนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้น็อตนะคะ ยึดกลับไปที่จุดยึดเดิมของตัวรถนะคะ ทา primer เพื่อให้ชุดแต่งและกาวนะคะ ติดแนบสนิทกันนะคะ จากนั้นนะคะลอกกาวด้านในออกค่ะ แล้วก็ประกบชิ้นงานเข้าไปกับตัวรถได้เลยค่ะ ขันจุดยึดนะคะให้แน่นนะคะ เพื่อเป็นการยึดติดชุดแต่งให้แนบสนิทกับตัวรถนะคะ จะใช้จุดยึดเดิมของตัวรถนะคะ และใช้บัตเก็ตนะคะ ที่มากับชุดแต่งนะคะ ยึดด้านล่างอีกชั้นหนึ่งค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีจุดยึดนะคะ เราก็จะใช้จุดยึดตัวนี้นะคะ ในการใส่บัตเก็ตเข้าไป เพื่อให้ชุดแต่งและตัวรถเนี่ย ยึดเกาะกันนะคะ โดยที่ไม่หลุดค่ะ จุดยึดจะมีสองตำแหน่งนะคะ ใต้ใต้ท้องรถนะคะ โดยใช้บัตเก็ตที่ให้มาในชุดประกอบนะคะทำการยึดติดชุดแต่งเข้ากับตัวรถค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการลอกแถบกาวออกนะคะ ค่อยๆดึงลอกออกนะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยกดให้สเกิร์ตเนี่ยแนบชิดกับตัวรถไปด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการยึดน็อตนะคะ เข้ากับตัวรถค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะเราจะทำการเอาน็อตเดิมนะคะที่เป็นจุดยึดของตัวรถเนี่ยออกก่อนนะคะนำจุดยึดเดิมของตัวรถออกทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นนะคะทา primer นะคะทาให้ทั่วนะคะทาให้ทั่วบริเวณที่จะติดสเกิร์ตลงไปนะคะ ก่อนติดตั้งชิ้นงานด้านหน้านะคะก็ถอดป้ายทะเบียนออกก่อนนะคะเพื่อความสะดวกในการติดตั้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะทาบชิ้นงานนะคะให้ประกบแนบกับตัวรถค่ะ ทาบเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ พอดีกับชุดแต่ง จากนั้นนะคะทำการลอกแผ่นกาวออกนะคะนำไปประกบกับตัวรถค่ะ กดให้แนบสนิทกับตัวรถนะคะ ลอกแถบกาวออกค่ะ กดให้แนบสนิทกับตัวรถนะคะ ใช้น็อตตัวเดิมนะคะที่นำออกมาจากตัวรถนะคะ ติด กลับเข้าไปนะคะพร้อมกับยึดติดสเกิร์ตนะคะ ดึงแถบกาวด้านหน้าออกนะคะพร้อมกับ กดให้ชิ้นงานแนบสนิทกับตัวรถค่ะ อุปกรณ์ด้านหลังนะคะก็จะมีสเกิร์ตหลังมีแผ่นรองจุดยึดนะคะ บัตเก็ตนะคะแล้วก็น็อตค่ะ ทำการถอดน็อตจุดยึดเดิมด้านหลังออกก่อนนะคะจากนั้นนะคะ ใส่แผ่นรองจุดยึดนะคะ เจาะเพื่อยึดบัตเก็ตเข้ากับสเกิร์ตนะคะ นำบัตเก็ตยึดเข้าไปกับสเกิร์ตค่ะ ทำการวัดนะคะจากขอบกันชนนะคะให้ได้ ยี่สิบห้าเซนติเมตรครึ่ง ด้านหลังนะคะวัดจากขอบไฟท้ายให้ได้ ยี่สิบสี่ ครึ่งค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะวัดจากไฟท้ายลงมานะคะให้ได้ ยี่สิบสี่ เซนครึ่งนะคะยก สเกิร์ตนะคะเพื่อทาบนะคะ mark จุดที่เราทาบไว้นะคะ จากนั้นนะคะ ทา primer นะคะบริเวณขอบที่เรา mark ไว้นะคะ เพื่อให้ชิ้นงานยึดติดกับตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นำชิ้นงานประกบเข้ากับตัวรถนะคะให้ตรงกับจุดที่ mark ไว้นะคะลอกแถบกาวและกดชิ้นงานให้แนบสนิทกับตัวรถค่ะ ยึดชิ้นงานเข้ากับตัวรถนะคะ โดยใช้จุดยึดเดิมของตัวรถค่ะใส่น็อตนะคะด้านล่างบริเวณ bucket ที่เราเตรียมไว้นะคะขันน็อตนะคะยึดทั้งสองด้านนะคะสปอยเลอร์นะคะทำการทาบตำแหน่งนะคะเพื่อวางจุด mark ในการทา primer ค่ะ วางทาบชิ้นงานกับตัวรถนะคะและทำการ mark ตำแหน่งค่ะ ทำการทา primer นะคะบริเวณที่เรา mark ไว้ค่ะ หยอดซิลิโคนนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยยึดติดกับตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และลอกแถบกาวออกนะคะเพื่อทำการติดค่ะติดชิ้นงานลงบนตัวรถค่ะ โดยวางบริเวณจุดที่เรา mark ไว้นะคะกดชิ้นงานให้แนบสนิทกับตัวรถและลอกแถบกาวออก ค่อยๆดึงแถบกาวที่เหลือออกค่ะ และกดชิ้นงานให้แนบสนิท